ศิลป์ เรียน ครับ เรียนเชิญ ผู้กำกับสถานีตำรวจ กันอย่าง สบายๆ นะครับเนาะ หลังจากที่เฮาได้รดน้ำทางด้าน ดวงวิญญาณ หรือว่าอนุสาวรีย์เจ้าหลวงเวียงแก่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ บางท่านบางคนก็มีน้ำใส่สลุงมาเพิ่มหั้นก็ได้นะครับ หรือ สวยงามมากครับ ขอเสียงปรบมือสักน้อยครับ เป็นกำลังใจครับผม ถวายเจ้าหลวงเวียงแก่นครับ
เบิกฟ้างามกลางเวียงแก่น
เดี๋ยวตังผู้กำกับครับเนาะ ตังผู้กำกับสถานีภูธรเวียงแก่นนะครับ รองผู้กำกับนะครับผม แล้วก็อาจจะขอสุมาอภัยนะครับ บ่ได้เอ่ยนาม